เนื้อนุ่มไหมครับ
แตกซิก
ละลายในปากเลยอะ
อืม
สุดยอด
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมมาเที่ยวที่หยุ่นไหลนะวันนี้ผมมีคลิปดีๆจะมาแนะนำเพื่อนๆเพื่อนๆที่ซื้อซอสแตกซิกไปแล้วนะผมแนะนำให้นิดหนึ่งว่าเวลาที่จะไปทำอะไรกินเนี่ยมันทำได้หลายเมนูวันนี้ผมมีเมนูเด็ดๆผมจะทำให้เพื่อนๆที่มาในทริปกินวันนี้อร่อยแน่นอนเดี๋ยวเจอกันตอนเย็นวันนี้จะมีหมูกระทะ มีหมูกระทะแล้วจะมีซอสแตกซิก ผมจะเอาเข้าไปแจมลองดูว่าจะมีทีเด็ดยังไงเดี๋ยวตามผมไปดูวันนี้ผมอยู่ที่หยุ่นไหลบรรยากาศน่าน่าน่าพักผ่อนมากเลยเพื่อนๆที่อยู่ในเมืองไทยที่ไม่ได้ไปเมืองนอกนะผมว่าที่นี่ไม่ควรพลาด ดูบรรยากาศรอบๆเลยครับนี่เวลานี้ประมาณแปด แปดโมงแล้วแปดโมงหมอกเมฆยังมองไม่เห็นเมืองปายเลยอำเภอปายยังไม่เห็นหลังคาเลยครับเพื่อนๆครับ โอ้โหขึ้นมาสายๆคนไหนกินเหล้าแห้งๆไม่ตื่นนะผมว่ามามาดูยังไม่สายครับตอนนี้มาดูได้ครับบรรยากาศโอ้โหสุดยอดครับจุดไหลที่เมืองไทยบ้านเราไม่ควรพลาดครับเพื่อนๆเดี๋ยวเย็นนี้เจอกันผมมีคลิปดีๆทีเด็ดให้ดู โอเคเพื่อนๆพวกเรามากินหมูกระทะกันแล้วหลังจากที่เรามาจาก หยุ่นไหลใช่ไหมพี่เล็กใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
อ่ามาจากหยุ่นไหล เรามีนัดกันว่าเราจะกินหมูกระทะกันตอนเย็นวันนี้ผมมีคลิปดีๆมีที่เด็ดดีๆมีเนื้อดีๆมาแนะนำเพื่อนๆอ่ะมาดูว่าผมจะมีเนื้ออะไรบ้าง
โอ้โห อยากมานานละ
เอามาดูมาดูมีทีเด็ดนะเพื่อนๆดูนะเนื้อตัวนี้โอ้โห
โอ้ย
อันนี้คือเนื้อโหนกนะโหนกวัวผมคัดสรรมาพิเศษเลยวันนี้ผมมีเพื่อนๆมีพี่ๆน้องๆมากินกันที่ผมมาหยุ่นไหลเสร็จปุ๊บผมก็มาเขาเรียกว่าบ้านอะไรนะพี่สุบ้านรักไทยอะไรเนี่ย บ้านรักไทยดูดิ ผมมีซอสแตกซิกมาผมมีขวดเดียวผมเอาอยู่วันนี้ถ้าได้ซอสไปแล้วลองทำกินดูที่บ้านนะทำกินดูปีใหม่ครับผมว่า ไม่ผิดหวังอะถ้ามีซอสตัวนี้เอาจบได้ซอสไปลองทำตามผมเลยนะเพื่อนๆนะที่ซื้อไปจากร้านแล้วลองทำกินดูแล้วซื้อจากโคลุงเคอรี่ที่ส่งไปลองดู มีทีเด็ดหมูกระทะ จัดจานไปเลย อันนี้เขาเรียกเนื้อโหนกนะอันนี้เขาเรียกเนื้อโหนก พิเศษพิเศษสำหรับค่ำคืนนี้ นี่มีซอสแตกซิกตัวเนี้ย แล้วผมจะโรยโรยข้างหน้านิดนึง มันเนี่ยเพื่อนๆที่ซื้อไปนะไม่ต้องไปใส่เยอะเดี๋ยวมันจะเค็มซอสตัวนี้มันจะเค็มมันมีทุกอย่างแล้วที่ในครัวเรือนที่เราหมักไปเที่ยวซื้อตัวนี้ขวดเดียวไปจบเอาอยู่ผมว่าเอาอยู่ แล้วเวลาเราไปย่างแล้วก็ ลักษณะการย่างของเราก็ย่างเหมือนเรากินหมูย่างหมูกระทะนี่แหละ ครับทำแบบเนี้ยแค่นี้พอ
อย่าเยอะอย่าเยอะ จิ้มซอสเยอะมันจะเค็ม
เนี่ย
ได้ยินไหมได้ยินไหม
นี่ มีตกประหลัดเนี่ยเดี๋ยวทำให้กินเลยเนี่ย ใส่แค่นี้พอ เอาอยู่นะผมว่าซอสตัวนี้เอาอยู่ซอสแตกซิกอะ
หอมรถไฟมาเลยใช่ไหมพี่
หอมไหมพี่โชคหอมไหมโดนไปหอมไหม
กลิ่นมาเลยกลิ่นมาเลย
หอมไหมพี่เล็กหอมไหม
หอมหอมหอม
หอมมาก
กลิ่นมาเลยเนี่ย
เนื้อต้องเป็นเนื้อเนื้อติดมันเงี้ยหมูก็ได้นะทำหมูก็อร่อยนะไม่ใช่ว่าเนื้ออย่างเดียวนะทำหมูก็อร่อยทำหมูก็ได้ หรือจะเป็นอกไก่ก็อร่อย คือ คือมีขวดนี้ตัวเดียวเนี่ยผมว่าเอาจบเอาอยู่ ไม่เราไปเที่ยวเราไม่ต้องไปซื้อน้ำมันหอยซื้อซีอิ๊วขาวซื้อชูรสซื้อน้ำปลาไปผมว่าหิ้วไปเยอะเอาไปขวดเดียวจบเอาอยู่
เป็นไงครับเนื้อนุ่มไหมครับ อืม
แตกซิก
ละลายในปากเลยอะ สุดยอดสุดยอด เชื่อเชื่อผม ยอดวิวจะขึ้น
อืมแตกซิกแตกซิกแตกซิก
ขนมใหม่กำลังจะเปิด